สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องหลินศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียว บุรีรัมย์นะคะมากับ TOYOTA REVO Single Cab สองจุดสี่ J คอกรั้ว คันนี้เสริมแหนบด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าของเขามากับกระจังหน้าเดิม ทะเบียนก็สวย ห้าศูนย์แปดหก กรุงเทพมหานครนะคะ กระจังหน้าเดิม ไฟฮาโลเจน อันนี้ไฟตัดหมอกไม่มี ราคาประหยัดนะคะ คันนี้เป็นราคารถราคาประหยัดนะคะ คอกรั้วเสริมแหนบของแถมยังอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปรีวิวทีละจุด นี่ มาถึงด้านหน้าเขาใส่ล้อกระทะมาให้นะคะ เป็นราคาประหยัดนะ เป็น สองจุดสี่ เจ กระจกมองข้ามใหญ่ๆก็จะเป็นแบบดำด้าน ดูเม็ดอาร์คของกระบะนะคะ จุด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 นะคะ ไม่ใช่ที่ร้านไม่ได้ทำเล่นนะคะ อันนี้กระบะเดิมเขาจะมีแบบนี้นะคะ เคาะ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 ไม่ได้เคาะเล่นนะคะ เคาะดูว่าเดิมบางจริงหรือเปล่านะคะ คันนี้เดิมบางของแท้แน่นอน มากับแถมมากับกระทะบรรทุกนะคะ ล้อกระทะผ่ากับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ ยางบรรทุก มาดูบั้นท้ายของเขาหน่อยหนึ่ง บั้นท้ายของเขานะคะ นี่คันนี้เป็นปีสิบหกนะคะ ไฟถอยเขาจะมีข้างเดียวคือข้างนี้ แดงๆนี่จะเป็นไฟหรี่นะคะ ข้างนี้จะถ้าถอยหลังเกียร์ถอยจะไม่ติดนะคะ มาดูช่วงล่างของเขาเพราะคันนี้เสริมแหนบมาให้ด้วยบรรทุกได้ถึงสามตันเลย เสริมแหนบยางอะไร พร้อมใช้งานเบาๆบรรทุกได้สามตัน คอกใหม่นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ไหนก็เปิดมาถึงท้ายแล้วต้องดูท้ายของเขานิดนึงว่าเดิมหรือเปล่าแน่มา เอาใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อย อาจจะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวก่อนออกไปเราจะทำความสะอาดและเคลือบกระบะให้อย่างสวยงามนะคะ ซีลตรงแงวเลย เล็บต้องจิกเข้านะคะ ถ้าเป็นเดิม เล็บต้องจิกเข้า ด้านนี้ต้องมี ห้า อาร์ ด้านนี้ต้องมี ห้า แอล นะคะ แล้วต้องดู กลมๆไหม กลมนะคะ ถึงจะเป็นเดิมมาจากโรงงาน อึบ ใส่คันท้ายด้วยนะคะ ตัวล็อก ล็อก ล็อกถึงสองชั้น อืม อืมด้านนี้ เดี๋ยวไปว่ากันนะคะ ก็ต้องมาเคาะด้านนี้กันด้วย เดิมบาง ยอดเยี่ยม เม็ดอาร์ค มีไหม มี กลม นี่ค่ะ มาถึงด้านในนะคะ นี่ นะคะ คันนี้เป็นปีสิบหก ราคาประหยัด ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะคะ นี่ ตัวรุ่นแรกนะคะ เขาจะเป็นมือหมุน แต่เรา ร้านของเรานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ดูก่อนสิ ใช้งานได้ไหม ชืบ ชืบ ปกตินะคะ มากับเบาะหนัง เบาะหนังสีดำ สวยมาก แทบจะไม่มีรอยเลย เออเหยียบตีน <laughs> แทบจะไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยเลยด้วยซ้ำ นะคะ เครื่องเล่นของเขา ยังรองรับระบบบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มีปุ่ม ปรับแอร์นะคะ ว่าจะให้ลงพื้นลงล่างได้หมด ไล่ฟูงไล่ฝ้า นะคะ กล่องอุปกรณ์เก็บเครื่องมือเก็บเอกสารต่างๆ ไฟเฟย ติด ใส่แว่นตาติด ติด ใส่แว่นตาจะติดได้ยังไงอ่ะ เปิดได้ <laughs> โอ้เล่นมุก มาพร้อมแอร์แบ็กนะ แอร์แบ็ก สามลูกด้วยกัน มี นี่คนขับด้วยนะคะ ร้านของเรายังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและของเหลวต่างๆให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ชึบไป ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ้าวยังไม่ดูนี่เลย มาดูกระโปรง มาดูประตูกันก่อนนะคะ มีเม็ดอาร์ค ต้องมีเม็ดอาร์ค ซีล เล็บต้องจิกเข้านะคะ ถึงจะเป็นเดิม เงี้ยออกมา ดูเม็ดอาร์คกลมหรือเปล่า กลมนะเดิม แกะให้ดูข้างเดียวนะคะ เพราะว่าเราผ่านไปแล้ว ชึบไปดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสตาร์ทด้วยดีกว่า จะได้ดูเครื่องด้วย มาแบบ เรียวๆนะ ดูจากเหงื่อได้ เดี๋ยวดิสตาร์ทให้ฟังเสียง เครื่องยนต์ นิ่งกริบนะดู การดู กระโปรงด้านหน้านะคะเครื่องยนต์ ฝั่งนี้ต้องมี R ฝั่งนี้ต้องมี L ขาต้องตรง เม็ดกลมๆนี่ต้องตรงนะไม่มีบิดเบี้ยวและดูฝากระโปรง ต้องมีสติกเกอร์ปรับอากาศ ซีลเล็บต้องจิกเข้า ต้องกลมนะรูต่างๆต้องกลม นะแล้วโตโยต้าสำคัญ ต้องมีสัญลักษณ์โตโยต้าด้วยนะคะ คันนี้มากับระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดี ดี ดึงเครื่องออกมาดูได้นะ ต้องไม่มีควันนะคะ ไม่มีน้ำมันติดออกมานะคะ ว้าวต้องใส่คืนให้ได้ด้วยนะ คันนี้ราคาประหยัดเครื่องนิ่ม แต่เขาแต่งปลายท่อมาให้ถึงเสียงดังนิดนึงนะคะ เราใส่ฝาท่อท่อมาให้ด้วย คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มมากนะคะราคาก็ถูกประหยัดนะคะปี สองพันสิบหก ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและได้โปรโมชั่นเดือนนี้ไปด้วยนะคะโปรโมชั่น ก้าวไปให้สุดผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีจัดไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะและมี ไลน์ แอดนะคะ เอส อาร์ ที เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะมีคลิปดีๆมานำเสนอแบบนี้ทุกคันภายในร้านนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหลินขอตัวลาไปก่อนนะอยากได้โทรมานะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ